ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก เดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ก็เป็นวันดีนะครับเพิ่นก็ อ่ามีการ อ่างานแต่งนะครับ เป็นงานกินดองนะครับ อ่า อยู่ช่วงกลางซอยนะครับ อยู่ซอยบ้าน ของแอดเองนะครับ แต่ว่าก็ ก็มีอ่าเลข ที่เด็ดเนาะครับ มีที่เด็ดอ่าย้านเลขมันล็อกนะครับเนาะ ย้านเลขมันล็อกนะครับอ่าล็อก อ่าบางตัวที่ อ่ายังแอดยังบ่ได้บอกนะครับเนาะ ก็คือ เลขที่ มีอ่าแนวโน้มว่าจะออกนะครับ เพราะว่าอ่าเป็นเป็นเป็น อ่าช่วงจังหวะสสุดท้ายแล้วที่อ่ามาเจอนะครับก็เพราะว่า เลขอ่าตัวนี้มันเป็นเลขที่ อาจจะมานะครับอาจจะมา อ่า เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งกันนะครับว่าเลขตัวใดนะครับอ่าก็บังเอิญ แอดก็ไปเจออ่าเลข อ่าตัวนี้ที่เพิ่นออกรถมาใหม่นะครับเนาะเพิ่นก็ อ่าเป็นเลขที่ อ่าตัวเดียวกันนะครับเนาะ ครับครับอ่าในซอยบ้านแอดเพิ่นก็ อ่ามีงานนะครับมีงานแต่งนะครับมื้อนี้ก็ อ่าเลยจะ พาขี่รถเลาะบ้านนะครับ ขี่รถ อ้อมบ้านนะครับ อ่าในการ อ่าถ่ายทำคลิปนะครับ แถวนี้ก็มีแต่ อ่าบ้านเพิ่นกำลัง เฮ็ดใหม่นะครับเนาะ บ้านกำลังเฮ็ดใหม่สร้างใหม่บ้านของ ญาติพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เป็นเลขที่ มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มว่าจะ ออกนะครับ แต่บ่รู้บ่บ่แน่ใจว่าจะออกอ่า บนหรือล่างนะครับก็ลองไปนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตอนนี้แอดก็อยู่ใน อ่าหมู่บ้านนะครับ อยู่ในเขตของ หมู่บ้านนาเจริญนะครับเป็นหมู่บ้านของแอดเองนะครับ อ่า อ่าเป็นถนนเส้นอำเภอนะครับเส้น อ่าทางเข้าอำเภอนะครับ ซอยตะหน้าซอยทางหน้านี่ก็เป็น อ่าซอยบ้านแอดนะครับเนาะ แต่ว่าก็จะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ร้านเนื้อย่างนะครับ ซอยเฒ่าทางเข้าบ้านของแอด พามาเบิ่งเลขทะเบียนรถนะครับเนาะ เป็นทะเบียนรถที่ ตรงกันนะครับ เป็นทะเบียนรถที่ออกใหม่แล้วก็ตรงกันครับอ่า นี่นะครับ เป็นทะเบียนรถที่ตรงกันกับที่แอดจะ อ่า บอกลงไปในคลิปนะครับเนาะ ก็คือ เป็นเลขของท่านอ้นที่เดินทางเข้ามา อ่า ประเทศไทยนะครับ ในรอบที่สามนะครับ อ่ารอบที่สองก็ เลขก็ออกนะครับ เลขออกเลขบัตรประชาชนของท่านอ้นนะครับ แปดห้า แล้วงวดนี้ก็ อ่าท่านอ้นก็ได้ซื้อเลขเอาไว้นะครับอ่าเลขอ่าเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ได้ซื้อเลขไว้ ก็คือเลข เก้าสี่สองนะครับ อ่า เลขที่ซูมได้ก็คือเก้าสี่สองนะครับเนาะ อ่าเพิ่นแจ้งมา ก็ลองนำไปพิจารณา เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันจะ มีโอกาสเข้าบ่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ อ่าทางเส้นด้านนอกๆนะครับฝั่งฝั่งทิศทิศตะวัน ตกของหมู่บ้านนะครับ <coughs> เพราะว่าเส้น อ่า เส้นผ่าเข้าไปบ้านแอดก็เข้าบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมีงานแต่ง นะครับ ก็ยินดีนำนะครับสำหรับคนที่มีงานแต่งนะครับ อ่า ก็มีเลขเก้าสี่สองนะครับแอดจะขึ้นรูปภาพให้ เก้าสี่สองก็ไปตัดเป็น อ่าเก้าสี่ สี่สองนะครับ อ่าลองเบิ่ง หรือจะเป็นตัดคอนลงไปอีกเป็นหลายๆตัวก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ พา แล่นรถอ้อมบ้านนะครับในการถ่ายคลิปนะครับ แถวนี้ก็เป็น บ้านของบ้านของ ญาติพี่น้องเบิดล่ะครับแถวนี้ ก็ บ่ทันเจริญปานใดเนาะครับเนาะก็แต่ว่าก็ เจริญหูเจริญตาแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันก็มีความ ธรรมชาติก็ยังหลายอยู่นะครับเนาะ อ่ากลับมาวนที่ อ่าเข้ามาตรงจุดที่เป็นบ้านของแอดเนาะครับเนาะ เป็นบ้านของแอดนี่ตรงจุดนี้นะครับ ผู้ใดอยากนำไปพิจารณาลองเสี่ยงโชคก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อเพราะว่า อ่าเป็นโค้งสุดท้ายมื้อสุดท้ายแล้วนะครับเนาะว่าจะบ่ได้บอกแต่ว่าก็บอกนะครับ อ่าเพื่อนะครับเพื่อเลขล็อกนะครับ มันสิจั่งใดก็ เลขมันก็ต้องล็อกอยู่แล้วนะครับ อ่าล็อกตัวหนึ่งบ่ล็อกตัวหนึ่งนะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่อ่าให้เกียรติรับชมนะครับก็เป็น ช่องใหม่ก็หวังว่า อ่า จะได้รับโชครับลาภนำกันนะครับ อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ อ่ามันมานำกันนะพี่น้อง มันมานำกันนะครับ สำหรับ อ่ารถของแอดนะครับก็เป็น อ่าต้องเข้าใจว่าเป็นรถที่ใช้งานมาครบหนึ่งปีนะครับ แล้ว งวดที่ออกสี่สามนะครับครบหนึ่งปีนะครับ แอดก็ได้ อ่าแจ้งในคลิปนะครับเนาะ เลขก็ออกสี่สามตรงๆนะครับ อ่า แอดก็บอกสองสี่สามนะครับ แต่ว่าสำหรับ งวดนี้นะครับก็ เลข ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เทื่ออยาก เทื่ออยากซื้อนะครับ เทื่ออยากซื้อ นี่ครับเลขมันก็มีบ่หลายตัวนะครับเนาะ อืมเลขหกสี่เลขหกหกนะครับ อืม นี่ก็ลองเบิ่งเพราะว่า ก็มันก็จะมีความบังเอิญนะครับบังเอิญหลายนะ บังเอิญหลายอย่างนะครับที่ เลข อ่าทะเบียนบ้านของแอดก็เป็นหกสี่นะครับ อายุของแอดก็สี่หกนะครับในในเดือนนี้นะครับ ก็สี่หกในเดือนนี้อายุแอดก็สี่หกนะครับ แล้วก็ อ่าไปตรวจเลือดประจำปีนะครับก็ได้คิวที่ หกสิบสี่นะครับ อ่าเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะครับ อ่าลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เลขก็มีบ่หลายตัวนะครับเนาะอ่ามักตัวใดก็จัดไปนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าจั่งใดก็สวัสดีครับ